ท่านพโยคาวาจรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายโปรดสดับ เรื่องราวของนรก แต่ความจริงเรื่องนรกนี่เราก็พูดกันมามาก แล้วก็ขอท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงนรก ตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ ว่าอารมณ์ที่ไม่ได้รับฐานะในการมอบหมาย ถ้าเราทำไปอย่างนั้นนั่นมันเป็นปัจจัยของนรก ฉะนั้นหากว่าท่านทั้งหลายเห็นเพื่อนสมณะด้วยกัน พลาดพลั้งไปในด้านนี้ถ้ามีโอกาสที่พอแนะนำได้ถ้าท่านผู้นั้นไม่ถือตัวเกินไป ก็ควรจะให้มีความเข้าใจว่าการกระทำอย่างนั้นมันไม่พ้นนรกหลายๆร้อยขุมนี่แน่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใจของท่านผู้นั้นเป็นใจหยาบ แล้วก็เป็นใจที่ประกอบไปด้วยความชั่วหุ้มห่อไว้มากจนกระทั่งไม่รู้ว่ากิจใดเป็นภาระของตนหรือไม่ใช่ แต่ถ้าว่าเป็นการบังเอิญถือว่าเป็นความดีอย่างยิ่ง ผมเห็นพระก็ดีเณรก็ดีบรรดาภิกษุเจ้าบรรดาญาติโยมชายหญิงก็ดีตั้งอยู่ในความประพฤติปฏิบัติที่ดีควร เรียกว่าควรรัก ควรสรรเสริญ แล้วบางทีในฐานะที่ท่านทั้งหลายยังเป็นปุถุชน <coughs> ทั้งนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระอริยเจ้า ก็จะต้องระมัดระวังไว้รักษากำลังใจไว้ด้วยดี อย่ากิจใดที่ไม่ใช่หน้าที่ไม่เกิดขึ้น ถ้าจิตของเรามีความกำเริบ คิดว่าคนนั้นเขานินทาเราคนนี้เขาว่าเราคนนั้นเขาด่าเราคนนี้ไปทุสร้ายเรา อย่างนี้แล้วก็ทำยังไงเสียก็มีหวังว่าไปนรกแน่นอนเพราะจิตของเรามันขาดพรหมวิหารสี่ แล้วขาดจรณะ15ขาดบารมี10ขาดอิทธิบาท4คำว่าขาดจรณะ15ขาดบารมี10ก็คือไม่มีศีล ขาดเสร็จแล้วทั้งสองรายการนี้ท่านมีศีลสมบูรณ์ ถ้าเราขาดอย่างนี้อารมณ์เลวอย่างนี้คำว่าศีลหรือคำว่าความดีไม่มีเลย ก็จะต้องลงนรกกันแน่วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษ เรียกว่าสุนัขขนรก สุนัขขะนี่ก็แปลว่าเล็บงาม นรกขุมนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำร้าย นรกขุมนี้ท่านกล่าวว่ามีไว้สำหรับคนปากร้าย ชอบติคนโน้นชอบติคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้ แล้วก็มีอารมณ์คิดอยู่เสมอคนที่มีปากร้ายแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกอยู่ว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนนี้เขานินทาเรา คนนั้นอิจฉาริษยาเราอย่างนี้เป็นต้น ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มี ปากร้ายยิ่งกว่านั้นก็ด่าบิดามารดาด่าสมณะชีพราหมณ์ที่ทรงศีล ถ้านงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้น ดูท่านกปิละภิกขุ นี่ก็ต้องเตือนไว้นะ สำหรับกปิละภิกขุความจริงพวกเราฟังกันเป็นปกติ แต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบ้างหรือเปล่า ชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัวว่าดี งานที่ไม่ใช่หน้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้ มีไหม นี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากำลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหม แต่สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ ก็ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควร ตอนนี้ไปก็มาฟังของเรื่องนรกขุมนี้ซึ่งเป็นนรกบริวารยมโลกิยนรก ท่านกล่าวว่ายมโลกิยนรกขุมที่9มีชื่อว่าสุนัขขนรก ในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยสุนัข และก็สุนัขก็เป็นสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่ เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมีอยู่มากเป็นหลายฝูง ปริมาณนับไม่ได้ที่มีไว้ก็เพื่อ แต่ว่าที่ท่านจำแนกบรรดาสุนัขหรือว่าหมานรกพวกนี้ไว้มีอยู่5จำพวกด้วยกันคือ 1. หมานรกดำ หรือหมาสีดำ 2. หมาสีขาว 3. หมาสีเหลือง เอ๊ะหมาสีเหลืองนี่หมาพระมั้งน่ากลัวพระจะตกนรกไปเป็นหมาสีเหลือง 4. หมาสีแดง 5. หมาสีด่าง นี่ท่านจำแนกตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดให้ฟังหรือว่าผมไปเห็นนรกจะเข้าใจว่าอย่างนั้น นี่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน บรรดาหมานรกทั้งห้าจำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมาก <coughs> แล้วท่านบอกว่าน่าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวแน่มันกัดไม่เลือก มันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ด่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือก เดี๋ยวไม่เลือกว่าใคร <coughs> เห็นหน้าเขามาไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราสมด นี่พวกมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกัน บางทีเราทำไอ้คนเรานี่มันแปลกถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเขาไปตำหนิติเตียนเข้าว่าเราชั่ว ให้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทำความดี คนที่เขามีความดีนะไม่มีใครเขาติ ถึงว่าจะติเขาก็ไม่สะเทือนดูอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกด่าถูกว่าถูกนินทา ท่านก็เฉยในคนดีเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่ว แต่สำหรับคนชั่วบางทีก็ไม่ติไม่ด่าไม่ว่าก็นึกว่าเขาติเขาด่าเขาว่าตน เพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรกไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทาง จะทำตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกดูอารมณ์ของนรกให้ดีนะ ท่านกล่าวต่อไปว่าย่อมถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลา ไอ้เจ้าหมานรกนี่มันไม่มีเวลาพัก จะไปหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนั้นไม่มี แล้วท่านกล่าวต่อไปว่าถึงภาวะ อะไร ถ้าเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อท่านว่าอย่างนั้น แล้วนอกจากจะมีหมานรกดังกล่าวแล้วนรกคมนี้นอกจากจะมีหมา ท่านกล่าวว่านรกคำนี้คมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีฝูงแร้งฝูงกาไอ้แร้งกานรกนี่ก็มาอีกแล้ว มากเหมือนกันแร้งกานรกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาด คือว่า ปากของมันเป็นปากเหล็ก และที่ตีนของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟโชน ปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กร้อน เท้าก็เท้าแดงโชนเป็นเหล็กไฟร้อน แลดูน่ากลัวหมาก็มาท่านเลี้ยงมาอย่างนี้เสียเรื่อยไม่ต้องไปแลดูก็ได้มันกลัวอยู่แล้ว เมื่อมันเห็นสัตว์นรกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิกที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้าง ก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกก็แล้วกัน ไอ้หมาก็กัดไอ้แร้งกาก็จิก แม่ก็แย่ที่ ทำให้ร่างกายของสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นกระจัดกระจายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอร่อยอร่อย แต่การทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อหมดไปก็แทะกระดูกกระดูกเหี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แม่หมาก็แทะใหม่ เจ้าแร้งเจ้ากามันก็จัดการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม แม่ ผมอ่านตอนนี้แล้วก็ใจเสีย ก็ดีเหมือนกันนะ ที่เราคุยกันแบบนี้สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ ย่องลงไปดูบ้างอะไร แต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกแนะวิธีให้ ถ้าหากว่าถ้าจะลงไปในนรกก็ไปสำนักของพญายม ไปดูบัญชีของเราเสียก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกนะมันมีอะไรอยู่บ้าง และจะได้จัดการแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามเขาดูด้วยว่าบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชีอยู่ในขุมไหนบ้าง มีโทษประเภทไหนบ้าง แต่ถ้ารู้แล้วเราก็จะมาบอกกันตรงๆนะ เพียงแต่เพียงรูปพูดเรียบเรียบเคียงเคียง ว่าการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่า หรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตกนรกขุมนั้นขุมนี้เป็นต้น แต่ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจ มีความสะดุ้งใจแต่ว่าคนชั่วคนใจร้ายคนใจเลวอย่างพระเทวทัต หรือโกกาลิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทนี้เอาฝานเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึก ดีไม่ดีอย่างโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมือง ชอบสอน พระพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิ แต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอน พอลูกศิษย์ปฏิบัติไปนานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตื่น เข้าไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดีเอานี่แกว่าอย่างนั้น แต่ผลที่สุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจ้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานจนได้อรหัตผล แต่ว่าท่านกับอาจารย์ใหญ่ ที่มีใจทรชน ท่านไม่ได้อะไรเลยโลลุทายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่มาว่ากันถึงวันนรกขุมนี้ที่สุกสุนัขบ้างแร้งกาจิกบ้าง ท่านกล่าวว่าเพราะเราในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์ เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้าย โชยเขลาเป็นพาน ไม่ประมาณในวาจา ระวังให้ดีนะครับวาจาเป็นของสำคัญ คือไม่มีการประมาณในวาจาอยากจะว่าอยากจะติอยากจะด่า อยากจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจ แล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ ด่าตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ ว่าให้เจ็บให้แสบให้เขาสะเทือนใจ หรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นแม้แต่ผู้ทรงศีลทรงธรรม เช่นสมณะชีพราหมณ์ภิกษุสมณเณรก็ไม่เลือก ด่าว่าตามชอบใจของตน แล้วไม่ด่าอย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาเขาอยากจะทำตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่น นินทาคนน้นแคะไขคนนี้ตำหนิคนน้นว่าคนนั้นทำไม่ดีคนนี้ทำไม่ดี ถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายี เป็นอว่าปากไม่ดีอย่างนี้เพราะผลทุจริตอันหยาบช้าท่านว่าอย่างนั้นจึงบันดาลให้มาเกิดในนรกขุมนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส แล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้ว คนลงด่าอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาริษยาอย่างนี้เป็นปกติมีความระมัดระแวงสงสัยเป็นปกติ คิดว่าคนนั้นเขาจะว่าเราคนนี้เขาจะด่าเราคนนั้นเขาคิดประทุษร้ายเรา อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรม กรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินตกรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์ถึงแม้จะบวชเป็นพระตลอดกาลตลอดสมัยก็ไปอเวจีมหานรก ถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบายๆเพราะอเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้ว นี่ต่อไปก็เป็นนรกขุมที่10ของยมโลกิยนรก ในยังนะ นี่ผมอยู่อีกคืนเดียวก็ถึงโลกันแล้ว แต่ความจริงโลกันก็เลยต้องกันไว้ก่อนคนนี้มันคงยังไม่ถึง ขุมที่10มีนามว่ายันตปสานรก นรกขุมนี้เขามีไว้สำหรับลงโทษคนที่ทำร้ายคู่ครอง เอาละสิ บรรดาที่ชอบซ้อมผัวซ้อมเมียในระวังให้ดีนะ แต่พระเราก็คงไม่มีเมียไม่มีผัวกันหรอก เขามีไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่านี่เป็นเมียของเราจะซ้อมสมัยก็ได้ เป็นผัวของเราจะด่าเล่นสมัยก็ได้ ความจริงจะด่าเล่นอะไรมันก็ทำได้จะซ้อมอะไรก็ทำได้ ทำได้ตามสบายเพราะเป็นสิทธิของเรา แต่ถ้าว่าพอตายแล้วทางนรกเขาก็ทำได้เหมือนกัน เขาทำยังไง เดี๋ยวดูพระบาลีก่อน ท่านกล่าวว่ายมโลกิยนรกขุมที่10เรียกว่ายมโลกท่านล่อยมโลก ยมโลกนรกขุมที่10ซึ่งเป็นขุมสุดท้าย มีชื่อว่ายันตะปสานะนรก ในนรกขุมนี้ปรากฏว่ามีภูเขาสองลูก เป็นภูเขานรกประหลาด คือเป็นภูเขายนต์หันมากระทบกันเสมอๆเป็นจังหวะจังหวะดีเหมือนกัน ก็ว่ากระทบกันตลอดวันไม่ขาดระยะพอสัตว์มาเกิดในนรกนี้แล้วนานิรยบาลผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันใหญ่โต ก็จับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้โยนใส่เข้าไปในระหว่างภูเขาโยนทั้งสอง คันภูเขานรกทั้งสองนั้นกระทบกันเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าว่าอย่างนั้น เมื่อถูกแล้วสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเหลือแต่ จะเหลือเป็นปกติอยู่ได้อย่างไรพระโถสำนวนทั้งแย่จริงๆเมื่อภูเขามันใหญ่มันก็ทบกันสัตว์มันก็แหลกก็เหลวหัวก็แตกขาก็หักแขนก็หักกระดูกก็เละไปตามๆกันละเอียด แม้เนื้อหนังมันก็ไม่มีปนปี้ไปหมดเลือดก็ไหลโสม ถ้าจะถามว่าตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่ตาย เมื่อกระทบเวลาร่างกายมันแหลกแหลกมันก็เกิดใหม่ทันทีภูเขาก็เข้ามากระทบอีกเจ็บเอาเจ็บก็ถึงก็ ละเอียดไปหมดไอ้การละเอียดมันก็แย่อยู่แล้ว เจ็บแสนที่จะเจ็บเพราะก็พวกเขาแยกออกไปร่างกายเต็มเข้ามาตามเดิมไอ้เจ้าพวกเขาก็มากระทบกันอีก มันล่อกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าไม่มีส่างซาจนกว่าจะสิ้นกรรม นี่โทษที่เขาทำอย่างนี้มันก็แบบกับซ้อมคู่ครองนั่นแหละ ถ้าซ้อมคู่ครองได้เขาก็ซ้อมเราได้ แต่ว่ากระทานนรกซ้อมไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบได้ อันนี้สำหรับท่านบอกว่าการที่สัตว์ทั้งหลายมาเกิดในที่นี้เป็นสัตว์นรกขุมนี้ ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย์หญิงชาย ที่มีใจบาปหยาบช้าชอบตีชอบด่าคู่ครองของตน ด้วยอำนาจของความโกรธเช่นสามี เมื่อโกรธภรรยา ของตนขึ้นมา ก็ตีบ้างเตะบ้างทุบบ้างทุบบ้างประหัตประหารบ้างด้วยกำลังกาย หรือถ้าไม่เช่นนั้นคนที่เป็นภรรยา เมื่อโกรธสามีขึ้นมาก็ด่าบ้างคว้าไม้ไล่ตีไม้มีดไล่ฟัน แล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาอีกแล้วเถย ไอ้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสิมพีนรกนี่ย่องนรกคนนี้ยังมาสะกิดเขาอีก ท่านบอกแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบชู้คบหาสามีภรรยาของคนอื่นตามชอบใจ ไอ้เรื่องการเจ้าชู้นี่มันย่องเข้ามาทั้งสองขุมนี่ สิมพีนรกก็ลงโทษคนเจ้าชู้อยู่แล้ว ไอ้ขุมนี้ขุมปาก ขุมทำลายคู่ครองนี่ก็ย่องมีการลงโทษเนื่องในการเจ้าชู้อีก ต้องคิดเสียแล้ว อันนี้ต้องคิดเป็นอันว่าเราไม่คิดกันดีกว่า ทำไมจึงไม่ต้องคิดแต่คืนคิดมันก็ไม่มีประโยชน์ ท่านบอกว่าอาศัยที่มีจริยาทรามแบบนี้เมื่อตายจากความเป็นคน ก็ต้องไปเสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้อย่างสาหัส เป็นอันว่าเรื่องราวของยมโลกิยนรก ถ้าจะกล่าวกันไปพรรณนาให้มันถึงที่สุดกันจริงๆแล้วก็ท่านทั้งหลาย สมองผุไปตามๆกัน ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่านรก นรกเขาแปลว่าเราร้อน นี่จะพูดกันต่อไปถึงยมโลกิยนรกผมก็ว่าพูดได้เหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่พูดกันดีกว่า ขอโทษไม่ใช่ยมโลกิยนรกโลกันตนรก โลกันตนรกนี่เราต้องคุยกันใช้เวลามากหน่อย เอากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันแต่ยังไม่จบเวลามันยังไม่หมด ถ้าเวลายังไม่หมดเลิกก็เสียระเบียบ เป็นอันว่าในเมื่อเวลามันยังไม่หมดเราก็มาคุยกันถึงเรื่องนรก ว่าคำว่านรกเป็นแดนที่สร้างความเร่าร้อน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายเคยสร้างความชั่วมาในกาลก่อน วันนี้หาทางหลีกกันสักนิดหนึ่ง เป็นนั้นว่านรกแต่ละขุม ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผมเข้าใจว่าท่านผู้รับฟัง คงจะมีความรู้สึกว่าเจ้านรกนี่มันหนักมาก ยังไงยังไงก็ไม่พ้นแต่ว่าถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ไม่ต้องหนักใจ เพราะอะไรเพราะว่าคำสอนที่สอนท่านมา ท่านจำได้หมดไหม และจำได้ปฏิบัติได้แล้วหรือยัง ถ้าปฏิบัติไม่ได้มันก็เป็นกรรมของสัตว์ ผมเองก็มีสภาพเหมือนพญายมเหมือนกัน พญายมท่านบอกว่าเวลาที่สัตว์นรกลงไป แต่ว่าสัตว์ตนใด ท่านถามถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ถามถึงบาปถ้าไม่ปฏิเสธก็เป็นอนุว่าท่านผู้นั้นมีบาปเช่นนั้นจริง ถ้ามีการปฏิเสธก็ต้องถามว่าก็ต้องทราบว่าคนนั้นจับมาผิดตัว ในเมื่อเขาไม่ปฏิเสธความชั่วที่เขาทำแสดงว่าเขาทำจริง พญายมท่านมีจิตประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี ตั้งใจจะโปรดบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ให้มีความสุขพ้นทุกข์เสียก่อน จึงได้ย้อนถามมาถึงกรรมที่เป็นกุศล ว่าอะไรบ้างที่เป็นบุญกุศลที่เธอทำไว้แต่ความจริงท่านก็ถามตามบัญชีที่ตนทำไว้นั่นเอง ถามหนึ่งครั้งคือถามตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ถามค่อยๆถามให้นึกได้ รอบที่หนึ่งยังนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามไปรอบที่สอง รอบที่สองนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สาม ถ้ารอบที่สามนึกไม่ได้ท่านก็บอกว่าจนใจเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไปตามผลของกรรม ก็เลยต้องไปเสวยผลในนรก นี้ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย เวลานี้ท่านประกาศตนเป็นศากยบุตรพุทธจิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทั้งพระทั้งเณรทั้งฆราวาสผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกัน ที่มาประพฤติพรหมจรรย์คำว่าพฤติพรหมจรรย์แปลว่าพฤติประพฤติประเสริฐ นี่แนวทางในการที่เป็นบาปอกุศล แต่ละคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าพ้นไม่ได้ แต่ว่าทางพ้นมีอยู่ ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงตรัสถึงสุปฏิทิตาเทพบุตร เขาทำบาปหยาบช้าในที่สุดมีโทษถึงอเวจีมหานรก แล้วออกจากอเวจีแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวาร ผ่านยมโลกยนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนง่อยตาบอดหูหนวก เป็นคนบ้า แต่ถ้าว่าก่อนที่สุปฏิทิตาเทพบุตรจะตาย กลับเอาใจไปนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้า แทนที่จะลงนรกก็ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ไปพบองค์สมเด็จพระทรงทันเทศโปรดอีกครั้งเดียวเป็นพระโสดาบัน เป็นอันว่าเรื่องนรกไม่ไป แต่ถ้าว่าหากว่าท่านนั้นหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผล เพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราไปนรกเสียก่อน ฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จพระชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุข ให้จิตมันตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ทั้งกลางวันกลางคืน อย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดี เดี๋ยวผมจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสือก เสือกอะไรเสือกก็ไปหาความที่กรรมที่เป็นอกุศล ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หนีไม่พ้น แต่ว่าท่านนั้นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็เจริญกรรมฐานให้จิตมันทรงตัวเป็นกำลังฌาน มีความไม่ประมาทในด้านของความดี ถ้าทรงจิตอยู่อย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้ แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันฌานโลกี ถ้าทางที่ดีแล้วก็รักษากำลังใจไว้สักนิด สะกิดใจไว้เสมอ ถึงสังโยชน์สามประการหนึ่งสกายทิฏฐิมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตาย และเราก็ไม่ประมาทในชีวิต มีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสัย รักษาศีลเป็นปกติไม่ยอมให้ศีลขาดแม้แต่ตัวจะตาย เท่านี้ละบรรดาท่านนั้นหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกว่าพระโสดาบัน เป็นอันว่านรกทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสำหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสักนิดหนึ่งแล้ว ก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย ตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานพระกรรมฐานต่อไป